ตาไม่ฝาดแน่ ฤทธิ์ ลือชา เติมน้ำมันที่มาเลลิตรละ 16.4 บาท ลั่นอยากขับเล่นทั้งวัน นักแสดงรุ่นใหญ่ฤทธิ์ ลือชา โพสต์ราคาน้ำมันที่มาเลเซีย ลั่นตาไม่ฝาดเบนซิน 95 ลิตรละ 16.4 บาท ถูกขนาดนี้อยากจะขับรถเล่นทั้งวัน วันนี้ 4 กรกฎาคม ฤทธิ์ ลือชา นักแสดงรุ่นใหญ่ได้โพสต์ภาพและข้อความลงเฟซบุ๊กขณะกำลังเติมน้ำมันเองที่ประเทศมาเลเซีย โดยนักแสดงรุ่นใหญ่ระบุว่าเติมเองก็ได้วะ ถ้ามันจะถูกสักขนาดนี้ที่มาเลวันนี้ลงจากรถไปเติมน้ำมันให้เห็นกันจะๆไปเลย เบนซิน 95 คิดเป็นเงินไทยลิตรละ 16.4 บาท ตาไม่ฝาดแน่ เติมกับมือจ่ายตังค์ด้วยตัวเอง อยากจะขับรถเล่นทั้งวัน ไม่อยากกลับไป เห็นน้ำมันเกือบลิตรละ 45 บาทเลย ประเทศก็ติดกันแค่นี้โพสต์ดังกล่าวมีผู้เข้ามาแชร์และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุที่ราคาน้ำมันในประเทศไทยมีราคาสูงกว่าราคาน้ำมันในประเทศมาเลเซียกว่าเท่าตัว โดยประชาชนส่วนใหญ่อยากให้รัฐบาลออกมาช่วยควบคุมเรื่องราคาสำหรับวันที่ 4 กรกฎาคม ราคาของกลุ่มน้ำมันเบนซินมีดังนี้ น้ำมันเบนซินออกเทน 95 ลิตรละ 51.96 บาท แก๊สโซฮอล์ 95 ลิตรละ 44.55 บาท แก๊สโซฮอล์ 91 ลิตรละ 44.28 บาท แก๊สโซฮอล์ E20 ลิตรละ 43.44 บาท แก๊สโซฮอล์ E85 ลิตรละ 37.14 บาท กลุ่มน้ำมันดีเซลไฮพรีเมียมดีเซล B7 ลิตรละ 46.36 บาท OR ไฮพรีเมียมดีเซล SB7 ลิตรละ 49.36 บางจากดีเซล B7 ลิตรละ 34.94 บาท ดีเซล B10 ลิตรละ 34.94 บาท ดีเซล B20 ลิตรละ 34.94 บาท